สวัสดีครับ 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 วันนี้แดกดูดีของเราก็จะพาทุกคนมากินร้าน Eataly นะฮะ Eataly อันนี้วันนี้มาอยู่ที่เวกัสเพราะว่าเราจะมาดูคอนเสิร์ตด้วย แต่ก่อนที่ไปดูคอนเสิร์ตเราจะพามากิน อาหารอิตาลีครับผม ร้านนี้มีที่ แอล เอ ด้วยนะ เราเคยไปกินมาครั้งหนึ่งแล้ว อร่อย เพราะฉะนั้นรอบนี้เราจะมาลองที่เวกัสดูว่า มันจะอร่อยหรือเปล่า โคตรร้อน <laughs> ร้อน ร้อนจนท้อแท้ นี่เข้ามาข้างในก็ นี่เจอโซน drink นะฮะ นี่มือก็จะเป็น อะไรเป็นคาเฟ่ ขายกาแฟกาแฟไอตรงไอติม แต่เราหาร้านอาหารอยู่เลยนะ ข้างบนนะมั้งนู่นนู่นนู่น พิซซ่าอยู่ข้างบนนู้น นั่นน่าจะโดนตรงนั้นแน่ๆเลยอ่ะ
โดนโดนอยู่แล้วโดนแน่
เรามาเพื่อสิ่งนี้ แซนด์วิช นี่เขาทำโชว์หรือว่าทำเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเนาะ
เดี๋ยว แต่อันนี้ไม่ได้แค่นี้
เห็นไหม ก็คือตรงนี้มันจะมีหลายอย่างก็คือเป็นโซนๆของเขาเลย อันนี้จะเป็น street food ก็จะมีเป็นพวกแซนด์วิชอะไรอย่างนี้ นี่ขนมปังขนมปังเขาแล้วคือขนมปังคือดีมากนะ แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาลองกันดูดีกว่าว่ามันจะดีเหมือนเขาแล้วหรือเปล่า คืออิตาลีอ่ะปกติอ่ะก็จะมีเป็นที่ แอล เอ เนาะก็จะมีเป็นที่ให้ซื้อของ ของแบบที่นำเข้ามาจากอิตาลีด้วยหรือว่า เป็นเหมือนตลาดอ่ะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ว่าที่นี่ข้างในก็จะเป็น ตู้สล็อตจ้า <laughs> โอ้พิซซ่าน่ากิน อันนี้น่าจะเอาไว้โชว์ เพราะว่าเขาน่าจะทำสด ตรงฝั่งนู้น เนี่ยอันนี้เป็นพาสต้านะ ทำกันสดๆไอ ทำกันสดๆตรงเนี้ย คนนั้นมอสซาเรลล่านั่นหรือไก่ เราสั่งมาเป็นแบบนี้เลยนี่สามอย่างจบเลย จะได้ลองหลายๆอย่าง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นแซนด์วิชหรอเดี๋ยวเอาพาสต้าดิ
ตาเดียว
พาสต้าดีกว่าเนาะ แล้วจ้า พาสต้าของเราวันนี้ ชื่อว่า <laughs> ไม่อยากอ่านเลยเนี่ยเนี่ยแหละครับตัวนี้ครับผม นัด
พาซาเลกี้อัลลาโนริซิน่า
เออหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้ครับผมนี่ จากที่ดูแล้วก็จะมี มีเห็ด มี หมู มีหมูมีเห็ด อันนี้คือซอสเศษก็คือหมู หมด หมดเลยใส่ไปหมดหน้าตานี่คือน่าเป็นห่วงแล้วบอกเลย แต่ว่าเดี๋ยวมาดูว่ารสชาติจะ กู้หน้าตาไว้ได้หรือเปล่า ไปฮะเอาครับไปลองกันดีกว่า
แล้วก็ไม่
กับพาสต้าจากอิตาลี อืม อืมอืมอืม
ยังไง
ตัวพาสต้าอร่อย เส้นอะอร่อยเลยแต่ว่าซอสนี่สิ รู้สึกว่าเครียดเบาๆซอสมันแบบมัน ไม่ค่อยมีรสชาติ มันจะเป็น แนวแบบเค็มๆเค็มๆเลี่ยนๆนิดนึง แต่ว่าไม่ได้แย่นะ
ไอ
แค่ ไม่เหมือนที่คิดไว้เฮ้ยแต่ตัวเส้นเส้นอร่อย มาเวกัสแล้ว ทุกอย่างมันเป็นการพนันไปหมดฮะ แม้กระทั่งการเลือกพาสต้า วันนี้เรา อาจจะเลือกไม่ค่อยได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ขออีกคำหนึ่งอาจจะต้องกินสองคำถึงจะรู้ว่าดีไม่ดี คำนี้แบบต้องมีเห็ดมาแล้วต้องมีเห็ดมาช่วยแล้ว นะครับ รอบที่สอง อืม อืม
ใช่เหรอ
เหมือนเดิมเลยเหมือนรอบแรกมันอร่อยแต่ว่ามันเลี่ยนแล้วก็มันแบบเค็มๆเลี่ยนๆนิดนึง อาจจะไม่ได้ถูกใจคนแบบรสชาติคนไทยสักเท่าไหร่นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูพิซซ่าว่าจะมากู้หน้าให้ได้หรือเปล่า มาลองฮะ
รู้แล้วเหมือนอะไร เหมือนไส้ซาลาเปา ซาลาเปาไส้หมูแบบนั้นเลย
สามสิบสี่เหรียญนะ
เค็มๆนัวๆแต่ว่าเส้นหนึบๆดีไม่เคยกินเส้นแบบนี้มาก่อน
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าว้าวว้าวว้าว ดู รอนานรอนานไปหน่อยเขาเลยให้น้ำมาเพิ่มคนหนึ่ง เพราะว่าเขาข้ามออเดอร์เราไป โอเคครับเราก็สั่งกันมาแล้วนะพิซซ่านี่ได้มาสามชิ้นพิซซ่าที่เราสั่งมาวันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสามสามชิ้นเล็กๆก็จะมี prosciutto Parma ham แล้วก็เห็ด อันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่นะยี่สิบหกปะยี่สิบหกเหรียญเนาะ ได้มาสามชิ้น ไปกินพิซซ่ากันดีกว่า ไป พิซซ่าเห็ด อืม อืม ตัวแป้งมันก็จะประมาณนี้นะ มันจะฟูฟูพองๆวันนี้ ไม่แน่ใจว่า ไม่แน่ใจว่าเขาใช้ขนมปังอะไรตัวนี้มันฟูฟูพองพอง เพอร์เชโต้ อืมอันนี้อร่อย เค็มๆมาดีเลยแบบมันๆชีสข้างบนก็ดี แต่ตัวเพอร์เชโต้อ่ะมันไม่เค็ม อันนี้คือเพอร์เชโต้นะแต่มันไม่เค็มอ่ะ อืม อันนี้ดี แฮม
อ๋อใช่อร่อย
แฮม อ๋อ
หน้าสั่น คล้ายกันไหม
เหมือนโพเชโต้รสชาติคล้ายๆกันแต่ว่ามีกลิ่นแฮม กลิ่นแฮมหอมดี
อธิบายด้วยแอนให้คะแนน
แต่ว่าโดยรวมพิซซ่าผ่านนะ ให้คะแนน
สามอันนี้
ให้คะแนนสามอันนี้เหรอ โพเชโต้อร่อยที่สุด แฮมลองมาแล้วก็เห็ดสุดท้ายเพราะเห็ดมันก็ธรรมดาแต่แค่อยากลองมาเพราะว่า เห็ดอิตาลีอะเนาะ you know ก็จบกันไปแล้วนะผมกับ Eataly Las Vegas นะครับผม ร้านนี้ก็มีที่ แอล เอ ด้วยนะถ้าใครอยากไปก็ไปลองดูกันได้ที่นี่มีจบอยู่ที่เดียวเลยมีทั้งพิซซ่าพาสต้า ขนม ไวน์ ของอุ้ยของกินเยอะแยะเต็มไปหมด ถ้าใครมีโอกาสจะลองไปแวะกันนะครับผม ลาสเวกัสอิตาลีแต่เดี๋ยวต้องไปคอนเสิร์ตต่อแล้วเจอกันครับผม bye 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 ไม่จบไม่สิ้นจะของ เลือกมาแค่อย่างเดียวพอ ปิดท้ายวันนี้ด้วย sponge cake นะฮะ นี่อะไรเป็นมะนาว จัดไปฮะ อืม ชุ่มฉ่ำมาก
แล้วถูกไหม
เหมือนไม่มีอะไรแบบว่าแบบ ถ้าบีบออกมานี่คือเป็นน้ำเนี่ย